ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 40 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลยางคราม ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้าง ค้าขาย และเกษตรกร
ต้นทุนทางสังคม ในชุมชนในตำบลเนี่ย ก็จะมี ทั้งภาครัฐ นะครับ แล้วก็ภาคผู้นำศาสนานะครับ ท่านพระครูเจ้าคณะตำบล ท่านเจ้าอาวาสทุกวัดนะครับ แล้วก็กลุ่มองค์กรต่างๆ จะมีชมรมผู้สูงอายุตำบลนะครับ ชมรมอสมตำบล กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบล นะครับ แล้วก็กลุ่มเยาวชน ชมรมกีฬาของเด็กๆเยาวชนเรา ซึ่ง กลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะมีการรวมกลุ่ม ที่เข้มแข็ง นะครับ
ทำอย่างใดมี เทคนิคไหน หรือว่ามีวิธีการไหนที่ชักชวนนำ ผู้คนประชาชน ในตำบลยางครามนะครับมาหัน มาสนใจในเรื่องสุขภาพ ประเด็นที่แรกนั้นเราก็ สร้างความเข้าใจที่พี่น้องประชาชนว่าสาเหตุของการเป็นโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันนั้น มันเกิดจากอย่าง หลักๆนั้นนะครับก็มาจากการละเลยปล่อยปละละเลยบ่ออกกำลังกาย ที่หนึ่ง สองกินอาหารที่บ่ถูกหลักโภชนาการ สามกินอาหารที่มันมีสารปนเปื้อน นะครับแล้วก็วิธีการที่จะแก้ไขอย่างไรงั้นก็ มาร่วมกัน โดยณวันนี้นะครับ
ทีนี้เนี่ยพอเรามาดูว่าในตัวของ สถานีอนามัยเองซึ่งเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ย เราก็มาโฟกัสว่างานไหนที่เราทำแล้วมันจะ Impact ไปถึงงานอื่นๆนั่นหมายถึงว่าจะทำให้ภาระงานเราลดลงไป ที่สำคัญนะครับทีมงานก็มาคุยว่างานส่งเสริมสุขภาพน่าจะเป็นงานหลัก ที่เราทำแล้วเนี่ยจะส่งผลถึงเรื่องของ การป้องกันโรคก็ดีการรักษาพยาบาลหรือ ฟื้นฟูสภาพเนี่ยทำให้เราได้ทำงานเหล่านี้เนี่ยลดน้อยลงไปนะครับ ซึ่งทีนี้พอเรามาโฟกัสในส่วนของงานส่งเสริมสุขภาพเองเนี่ย เราก็มามองว่าถ้าจะให้ประชาชน มีสุขภาพดีเราจะทำยังไง
การจัดการเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วในชุมชนเนี่ยเขาจะต้องมีบุคคลต้นแบบ ที่สามารถชักจูง พี่น้องประชาชน ได้หันมาดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ
ตัวอย่างคือร้อนบ้านเราเนาะ คือคนรุ่นสมัยเนี้ยรุ่นเนี้ยจะออกกำลังกายนี่น้อยมาก <coughs> วันนะน้อยขนาด เขาไม่ค่อยมีแทบไม่ค่อยมี แต่ยังมีเป็นบางครั้งถ้าว่ามีทางโรงพยาบาลทางรสตจัดก็จะมีคนเข้ามาร่วม
ก็
ครับสำหรับกิจกรรมทุกวันนี้ก็คือจะมีการวิ่งกิจกรรมร่วมกับชุมชน แล้วก็ปั่นจักรยาน แล้วออกฟิตกำลังกายที่ฟิตเนสเทศบาล เพื่อสุขภาพครับรณรงค์ ให้คนรุ่นใหม่ตัวเอง
และผลจากการที่ได้ออกกำลังกายนะครับ กลุ่มลงกลุ่มเนี่ย
มันมีหลายอย่างหนึ่งไอ ออกกำลังกายก็ดีครับ แล้วก็มีเพื่อนเยอะ มีข้อมูลแล้วก็ต่างๆ อย่างเอาไปปาเราที่มีกิจกรรมร่วมกลุ่มก็ มีเพื่อนเยอะ แนะนำเพื่อเป็นอย่างอันเนยอันเนยคือออกกำลังกายดี เป็นกลุ่มแล้วก็เป็นความสามัคคีกันในกลุ่ม ไอ้ <laughs> บ้านเฮานะ
เขาได้มีกิจกรรมอยู่มากมายในส่วนของชุมชน แต่ในชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ย จะบ่สามารถดำเนินการได้คนเดียว นะครับ จะต้องมีเครือข่ายนะครับเราก็เลยมีการจัดตั้งเครือข่ายนักจัดการสุขภาพนะครับ ในตามนโยบายรัฐ แต่ละรัฐบาลเนี่ยก็จะเน้นการส่งเสริมสุขภาพเข้ามาในส่วนของ ชุมชนนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ นักจัดการสุขภาพนะครับ ได้เข้าไปดูแลเรื่องของความเป็นอยู่ และก็เรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ทางด้านเรื่องของอาหารนะครับ อาหารที่เราบริโภคเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของผักปลอดสารพิษนะครับ สอนให้พี่น้องในชุมชน ปลูกผักกินเองนะครับ ซึ่งจะมีความปลอดภัยในชีวิตของครัวเรือน หลังจากที่เราป้องกันแล้ว เราจะเริ่มมาสร้างสุขภาพ มีการออกกำลังกาย ในช่วงที่ฮอตฮิตที่สุดก็คือช่วงที่ พี่ตูนบอดี้สแลมเนาะวิ่ง <laughs> เพื่อระดมทุนสร้างโรงพยาบาล ในขณะนั้นเนี่ย ตูนบ่ได้มาพื้นที่เขตนี้นะครับ ผมเองก็ เป็น เกิดไอเดียว่าวันนี้เนี่ย เราน่าจะมีส่วนร่วมในการสร้างซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล ได้ประชาสัมพันธ์คนในตำบลยางครามเนี่ยได้ระดมทุนกันได้เงินอยู่ 20,000 กว่าบาท และเป็นตัวแทนไปมอบให้ตูนบอดี้สแลมที่ลำปางนะครับที่ตอนนี้วิ่งผ่าน หลังจากกระแสวิ่งมาแรงเราก็ได้จัด วิ่งเพื่อ สุขภาพนะครับจัดวิ่งมินิมาราธอน มีประชาชนมาร่วมอยู่ประมาณ1,000 กว่าคนนะครับจุดกระแส ของชุมชนว่าวันนี้ การสร้างสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ออกกำลังกายกันให้นักเด้อ
สำหรับ กลุ่มเยาวชนก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราใส่ใจนะครับเราได้จัดลานกีฬาเทศบาล ครับมีทั้งตะกร้อวอลเลย์บอล มีศูนย์ฟิตเนสด้านหลังเป็นสนามฟุตบอลและเรามีการจัดการแข่งขัน กีฬาประจำปีครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของสุขภาพวันนี้เป็นเรื่องที่คนในตำบลยางครามเนี่ยให้ความสนใจ
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเทศบาลตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่เป็นสถานที่ส่งเสริมสุขภาพของตำบล ข้างในก็จะเป็นฟิตเนสเนาะที่ทางเทศบาลเขาสร้างไว้ให้สำหรับประชาชนมาออกกำลังกายได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเนาะว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง เอ๊ะสัมภาษณ์น้องก่อน
นะ
เครื่องเล่นแบบนี้
เป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วคือแบบว่าคนในชุมชนก็จะได้มาออกกำลังกายแล้วแบบบางทีคนบางคนที่มาออกกำลังกายในที่นี่ก็จะได้แบบเพื่อนด้วยได้มิตรไมตรีด้วยแล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วยรู้สึก
ตัวเองเคยมาออกบ่อยไหม
บ่อยอยู่ครับแต่ช่วงนี้ติดเรียนเลยแบบไม่ค่อยได้มาออก
อ๋อ โอเคค่ะ ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นหรือว่าสูงอายุหรือว่ายังไง
อ๋อมีทุกวัยเลยครับทั้งวัยรุ่นวัยเด็กทั้งแบบมีพ่อแม่
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สุขภาพดีบ่มีขาย อยากได้เราต้องสร้างเอง ลานกีฬาแห่งนี้เป็นลานที่สร้างเสริมสุขภาพของพี่น้องในตำบลยางคราม ขอพี่น้องได้มาออกกำลังกายกันนักๆนะครับ
ออกกำลังกายกันนักๆนะเจ้า
มาออกกำลังกายกันนักๆนะเจ้า
ชาวยางครามร่วมใจมาออกกำลังกายกันนักเด้อ